มีให้เลือกนะครับเป็นโจรสลัดกับทหารเรือนะ โหระดับพี่ต้องเป็นโจรสลัดอยู่แล้วนะครับผมถ้าเสียงไมค์มีปัญหานิดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะมาครับเริ่มมาที่ไหนไม่รู้นะฮะตอนนี้เดี๋ยวนะเขาออกยังไงวะเราอยู่ที่ไหนวะเฮ้ยมีคนกระโดดทำอะไรอยู่ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเขาตีเราทำไมอ่ะเดี๋ยว ดิวิเขาใช้ดาบอันนี้เขาใช้อะไรอ่ะทำไมดาบสวยจังเท่จังอันนี้ผมต้องเริ่มจากตรงไหนอ่ะ อ๋อมี quest นะครับผมเดี๋ยวผมลองคุยกับตัวนี้ดูนะเขาบอกว่าให้ control เพื่อวิ่งเหรออ๋อ control เดินเอามันวิ่งอยู่แล้วอ๋อกด control เพื่อวิ่ง ก็ได้อ๋อแล้วก็กด Q เพื่อ dash โอเค ให้ dash ได้ด้วยโอเคครับเรามาคุยกับตัวนี้ก่อนนะเขาบอกว่าให้เลือก quest นะผมไม่เอา quest อ่ะอันนี้แล้วกันอะไรเนี่ย bandit นะผมโอเคให้จัดการ bandit 5ตัวนะผมได้เงิน350เบลีนะเรียกว่าเบลีแล้วก็ได้300 EXP นะฮะมาอยู่ไหนอ่ะใช่ตัวที่ไอ้พวกนั้นตีปะ ที่มันกระโดดฟันเมื่อกี้ใช่ไหมมาอุ้ยเดี๋ยวทำไมไม่ต่อยอ่ะเอ้ามันต่อยยังไงอ่ะมันต่อยยังไงเอ้ามันไม่ต่อยกดคลิกแล้วมันไม่ต่อยมันคลิกอ่ะมันไม่ต่อย เดี๋ยวนะอ๋อนี่มันคลิกตรงนี้ได้อ๋อเห็นแล้ว combat อ๋อนี่ มาโดนเขาบอกว่า quick tackle นะกด Z นะดูสิ เอ้ยโอ้โหพุ่ง ไงโซใช้ท่าโซว่าไม่รู้ มาส่วนท่า X มันบอกว่าให้ mastery ไป20นะผมมีแค่1นะยังใช้ไม่ได้นะกดไม่ได้เนี่ยบอกว่า skill lock นะผมไม่เป็นไร ต่อยมาดิหัวฟูเหรอเฮ้ยเราก็ไม่ธรรมดานะเอาจริงๆมา นี่ dash หลบหลัง แล้วทุบต่อยแล้วหลบต่อยแล้วไม่ได้ต่อย เลเวล2 mastery level 2อ๋อถ้าเราสู้ไปเรื่อยๆ mastery เราจะขึ้นเรื่อยๆนะต่อยเลยอู้ต่อยเบาจังจอกโถแค่นี้พี่ไม่กลัวหรอกมา ว้า level up นะผมอันนี้คืออะไรที่เมนูนะผม stat อ๋อมี item มี shop มี stat item เราไม่มีอะไรเลยนะผมส่วน shop อ๋อ shop นี้เป็นน่าจะเป็นคนเติมนะส่วนเรายังไม่ได้เติมนะผมต่อไปก็ stat อ๋ออันนี้โจมตีระยะอันนี้โจมตีแบบใช้หมัดอะมาลีนะผมโจมตีอันนี้นะผมก็ defense นะผมแล้วก็ใช้ดาบแล้วก็ใช้ปืนอันนี้ Blox Fruit น่าจะผลปีศาจใช่ไหม ผมขอ up มาลีก่อนแล้วกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมต้องต่อยมันก่อนช่วงนี้ มาเราจัดการให้ครบ5ตัวดีกว่า นี่โดนพลังกู โดนพลังมาปุ๊บ dash ทีนึง dash อีกทีนึงอ้าว dash เป็นเหรอ dash ด้วยเหรอมาดิมา เอากดผิดเดี๋ยวโค้ดก่อน 5ตัวเสร็จแล้วยังไงต่อพอเราเลเวล5แล้วเราอ๋อนี่ stat มาแล้วเราอัพมารีรัวๆเลยได้ไหมเราจะต่อยแรงๆนะครับผมโอเคนี่นะผมตั้งการ์ดแล้วเราต้องไปไหนต่อเราต้องตีตรงนี้เหรอตีตรงนี้เหรออันนี้คือเข็มทิศบอกว่า recommend quest อ๋อเป็น quest แนะนำนะผมอ๋อมันก็ให้มาตัวนี้นี่ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราให้เราทำ quest นี้ไปก่อนใช่ไหมมาเดี๋ยวเราลองทำไปก่อนก็ได้ มาต่อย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 เอาซิเอามาเอามามีเก่งกว่านี้ไหม เราต้องใช้หมัดอย่างนี้เลยใช่ไหมถ้าเราอยากได้ดาบเราอยากได้อะไรเราต้องทำยังไงอะ <coughs> มาโอ้โหสบายบอกเลยหมัดเจ้าไม่หนักพอ มาต่อยกันยับต่อยกันยับต่อยกัน ต่อยกันยับต่อยกันยับ mastery 6แล้วนะถ้า mastery 20เราจะใช้ท่า Ground Slash อุ้ยอ้าว ตกน้ำอ่ะอ๋อเอ้าตกน้ำไม่ใช่เหรอ ว่าเสียงอะไรวิบวิบข้างหลังโอ้ตกน้ำแล้วเขากลับมาเกิดบนหนีหลับไปสิติดขี้ไปสิรู้จักว่าหมัดแห่งความรักของกราฟอ่ะนี่หมัดแห่งความรักอ่ะ หมัดแห่งความรักอีกหนึ่งตัวหมัดแห่งความรักอ่ะหมัดแห่งความรักเวล9แล้วอ้าวเดี๋ยวเราไปรับ quest ก่อนดีกว่าโอเคแล้วเราไปอัพ stat กันก่อนนะฮะ ผมอัพมาเลยสัก20ก่อนไหมแล้วก็อัพ defense นี่โอ้ได้เลือดเพิ่มนะ defense ได้เลือดเพิ่มต่อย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  นี่โดนกระเด็น เริ่มแรงละตัวซัดเริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว เอาไม่โดน อะไรอ่ะไม่โดนเฉยแต่เมื่อกี้เราลองเชิงไงม้า น้องกระเด็นตกน้ำไปดีกระเด็นตกน้ำไปดีเอามาเกิดตรงนี้ กระเด็นตกน้ำแล้วน่าจะตุยเลยเนาะอัดไปซี่อัดไปซี่โดนท่าพลังหมัดแห่งความรักรู้จักว่าอยากใช้ดาบอะแต่ถ้าเราอัพเราต้องอัพดาบอะเราไม่ต้องอัพมารีใช่ไหมไม่เกี่ยวใช่ไหมนี่เอ้าจุดแจ้งเตือนแล้วนะครับผมนี้นี่ไปนู่นนะฮะโอเคเดี๋ยวเท่านี้ก่อน แล้วส่วนผมยังไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะว่าจะเล่นยังไงต่อเดี๋ยวขออนุญาตไปหาข้อมูลก่อนนะผมน้องๆคนไหนที่เห็นแล้วอยากให้มีต่อหรืออยากให้ไปทางไหนคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะผมพี่ไม่ค่อยรู้นะน้องๆโอเคก็ฝากน้องๆกดติดตามด้วยนะผมถ้าใครอยากพี่เล่นต่อก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะผมเดี๋ยวมีโอกาสว่างๆพี่จะมา live stream เกมนี้อาจจะนะอาจจะเดี๋ยวจะมีเวลาจะมาเล่นอาจจะไม่ได้เล่นบ่อยนะช่วงนี้ติดงานก็เจอกันใหม่นะครับผมปุ๊บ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 พลังปุ๊บฟิวฟิวสวัสดีครับ